หายากมากๆนะที่จะได้บ้านมือสองที่ฝ้าสูงมาก ถ้าใครมีรถหลายๆคันเนี่ยหลังนี้น่าจะชอบใจ บันไดมีพื้นที่หน้ากว้างมากๆนะคะ ที่ดีอย่างหนึ่งเลยคือห้องนี้มีห้องน้ำในตัว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขายอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังอยู่ในโซนเลียบคลองสองเช่นเคยค่ะ เป็นโซนซาฟารีเวิลด์นั่นเองค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราไปดูทาวน์เฮาส์กันใช่ไหมแต่ว่าหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนั่นเองค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวในย่านนี้นะคะ หลังนี้สามารถพิจารณาดูได้ค่ะ อยู่ในโครงการพัฒนาสิริเดอะไพร์นะคะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะว่ารีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างนะคะ ซึ่งหลังนี้นะเป็นพื้นที่ที่หน้ากว้างมากเลยนะ เราสามารถจอดรถหน้าบ้านก็ได้นะคะ ก็คือเราสามารถจอดรถหน้าบ้านได้ถึง2คันเลยทีเดียวถ้าใครมีรถเยอะนั่นเอง แต่ถ้าใครมีรถแค่คันเดียวนะคะ เราสามารถจอดรถในบ้านตรงนี้ได้1คันเลยนี่เลย เราสามารถจอดรถบริเวณนี้ได้นะคะ เราทำการปูกระเบื้องพื้นไว้ให้แล้วนะ แล้วก็ทำหลังคายื่นออกไป ซึ่งจริงๆของเดิมอ่ะมันก็ยาวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่มพื้นที่ในเมื่อมันมีพื้นที่เหลือ เราก็อยากให้มันเป็นที่ร่มให้หมดนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อเติมออกมาให้นะ เราสามารถจอดรถตรงนี้ได้1คัน และก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ไว้ให้ด้วย ถ้าใครมีรถหลายๆคันเนี่ยหลังนี้น่าจะชอบใจนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างตรงนี้เราเก็บไว้ให้เป็นพื้นที่สำหรับทำสวนนะคะ ก็เราปลูกต้นไม้บริเวณนี้ได้เลย มีก๊อกน้ำมาไว้รดน้ำให้แล้วเรียบร้อย นอกจากฝั่งนี้ยังมีฝั่งนู้นเช่นเดียวกันก่อนจะไปฝั่งนู้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจอดรถนอกบ้านใช่ไหม เราไม่ได้ต้องการจะเปิดประตูสำหรับจอดรถ เราสามารถเปิดประตูเข้าบ้านได้เลยก็ยังได้เพราะว่าเราทำประตูไว้ให้2ทางชึบ นี่เราสามารถเปิดประตูตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าตัวบ้านเลยนั่นเองมาต่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสวนใช่ไหมเราก็จะมีพื้นที่สวนด้านข้างตรงนี้เตรียมไว้ให้ด้วยนะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่สำหรับให้เราทำสวนได้ บริเวณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีหลังคายื่นออกมาตรงนี้ไว้ให้นะสำหรับเป็นโซนซักล้าง ซึ่งเราสามารถวางปั๊มน้ำแทงน้ำตรงนี้ได้เลย เรามีพื้นที่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เราอาจจะซักผ้าตรงนี้ แต่พื้นที่ซักผ้าเครื่องซักผ้ามันอาจจะโดนฝนไม่ได้ เราก็ยังมีพื้นที่เตรียมไว้ให้ด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีเราเริ่มจากเข้าหน้าบ้านกันเลยดีกว่า บ้านหลังนี้นะคะ ตกแต่งด้วยประตูกระจกนะคะ ก็คือรับแสงเข้ามาภายในบ้านได้แบบสบายๆเลย มันจะไม่ได้ร้อนจนเกินไป แล้วก็จะไม่ได้มืดจนเกินไปนั่นเองกำลังพอดีค่ะทำให้บ้านรู้สึกแบบว่ามันดูโปร่งมากๆเลยนะ เพราะว่าเราใช้กระจกทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมมีประตูเข้าทางนี้แล้วก็มีประตูออกไปทางสวนได้เมื่อกี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวบ้านมีความสูงมากเห็นไหมฝ้าคือสูงเลยนะ ถ้าใครชอบบ้านสูงๆเนี่ยหลังนี้น่าจะถูกใจ เพราะว่าหายากมากๆนะที่จะได้บ้านมือสองที่มีพื้นที่ฝ้าแบบเหลือเฟือเกิน2เมตร20อะหลังนี้เกินแน่นอน แล้วก็นี้เราบิวทีวีไม่ได้บิวทีวีเราบิวไม่ได้ เราบิวชั้นวางทีวีไว้ให้ด้วยก็คือเป็นตกแต่งผนังด้านหลังนั่นเองค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็เอาชั้นวางทีวีมาแถมให้ตรงนี้ด้วยนั่นเองค่ะ ยังไม่พอยังมีโซฟาตรงนี้แถมไว้ให้ด้วยโซฟาตรงนี้นะคะก็คือเราสามารถนั่งได้กัน3คนนะแล้วก็ยังนอนได้ด้วยเรา ทำโซฟาตรงนี้เราซื้อโซฟาตรงนี้เป็นแบบนอนได้ด้วยนะคะนี่เลย เวลาเราดูทีวีเราก็แบบนอนไปเลยขออนุญาตไม่นอนน่าจะลุกขึ้นยากต่อมานะคะก็คือโซนบริเวณนี้เป็นโซนกินข้าวนะเราก็แถมโต๊ะกินข้าวไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตกแต่ง top ด้วยหินอ่อนนะก็คือเพิ่มความ modern ขึ้นมาให้นิดนึงนะเวลาเราทานข้าวไปเนี่ยเราก็อาจจะชมวิวต้นไม้ชมวิวสวนที่เราจัดไว้ตรงนี้ได้นะเพราะว่าเราเปิดประตูออกมาตรงนี้ได้เลยนั่นเองต่อมานะคะโซนตรงนี้เป็นโซนสำหรับทำครัวตอนแรกอะตั้งใจว่าจะเอาครัวย้ายออกไปด้านหลังแต่พื้นที่ด้านหลังอ่ะมันเล็กไปหน่อยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเอามาทำตรงนี้ดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นโซนครัวยุโรปเผื่อใครแบบว่าไม่ได้แบบว่าทำครัวหนักมากไม่ได้แบบเน้นทำอาหารไทยอะไรประมาณนี้อุ่นกับข้าวอะไรเราก็ใช้บริเวณตรงนี้ได้นั่นเองค่ะก็คือเตาแก๊สเครื่องดูดควันแถมไว้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีห้องน้ำข้างล่างตรงนี้1ห้องนี่เลยห้องน้ำข้างล่างตรงนี้นะคะก็คือใหญ่มากเราเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่นะคะทั้งพื้นทั้งผนังนะปูผนังให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยนั่นเองค่ะแล้วก็สุขภัณฑ์เปลี่ยนเป็นของใหม่ให้หมดนะคะพร้อมกับแต่งชั้นวางให้ด้วยก็คือถ้าใครมีแชมพูยาสระผมเนี่ยก็วางตรงนี้แล้วก็แบบใช้ได้เลยนั่นเองค่ะส่วนต่อเติมด้านหลังที่ตอนแรกจะทำเป็นครัวไว้ให้นะคะก็เราก็ยังต่อเติมไว้ให้นะเผื่อใครจะใช้ประโยชน์นี่เลยถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ประโยชน์นะคะก็คือเราจะทำเป็นครัวไทยตรงนี้ก็ได้นะก็ไม่เชิงครัวไทยครัวนอกอ่ะเพราะว่าตรงนี้เรามีประตูปิดไว้ให้เอาไว้กันกลิ่นนั่นเองค่ะก็คือถ้าใครทำครัวหนักๆก็วางเตาแก๊สเพิ่มตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะเรามาดูตรงสุดนู้นดีกว่านี่เลยมีพื้นที่ยาวจนถึงตรงนี้เลยนะคะนี่เลยถ้าเกิดว่าใครจะวางเครื่องซักผ้าก็วางบริเวณนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะนี่เลยเราก็ทำพื้นที่ออกไปสำหรับด้านข้างบ้านนี้ได้เลยนั่นเอง ถ้าใครไม่อยากวางเครื่องซักผ้าข้างนอกก็มาวางในบ้านได้เช่นเดียวกันก่อนจะขึ้นไปนะคะบันไดมีพื้นที่หน้ากว้างมากๆนะคะเดินได้สบายไม่ชันนั่นเองค่ะไปขึ้นไปเลยด้านบนนะคะแบ่งห้องนอนเป็นทั้งหมด3ห้องนอนด้วยกันเราสามารถจัดสรรกันได้เลยนะสำหรับครอบครัว4คนขึ้นไปเนี่ยอยู่สบายๆเลยนะคะนี่พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นห้องนอนเล็กที่สุดของหลังนี้นะก็จะสามารถวางเตียง5ฟุตได้แบบสบายๆวางตู้เสื้อผ้าเพิ่มได้อีก1หลังนั่นเองค่ะต่อไปนะคะห้องนอนที่รองลงมาก็จะเป็นห้องนี้เลยค่ะอันนี้วางเตียง6ฟุตได้สบายๆนะมีโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าวางได้นะคะแล้วก็มีระเบียงด้านหน้าให้เราด้วยออกมารับลมด้านหน้านะคะรับแสงด้านหน้าเผื่อแบบว่าวันไหนเป็นวันหยุดเนี่ยก็คือแบบเราอยากจะพักผ่อนแค่ข้างบนเราก็อยู่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองค่ะนอกจากจะมีห้องน้ำข้างล่างใช่ไหมห้องน้ำข้างบนก็ยังมีห้องน้ำข้างบนนี้ก็คือจะเป็นทรงเดียวกันกับข้างล่างเลยนะคะตกแต่งคล้ายๆกันลายกระเบื้องจะอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าสุขภัณฑ์อะไรก็เป็นของใหม่ให้ด้วยนะคะเราสามารถใช้ห้องน้ำนี้รวมกันได้สำหรับบริเวณห้องนอนด้านบนนะคะสุดท้ายห้องนอนที่3ค่ะเรามาดูนั่นเองห้องนอนที่3ก็จะไซส์เดียวกับห้องนอนที่2เลยนะนี่เลยวางเตียง6ฟุตได้ สบายๆนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งยังวางทีวีก็ยังพอไม่มีปัญหาเลย ที่ดีอย่างหนึ่งเลยคือห้องนี้มีห้องน้ำในตัวมาดูเลย ห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเท่ากับว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องน้ำด้วยกันค่ะนี่เลย ตกแต่งคล้ายๆกันทั้ง 3 ห้องน้ำเลยนะคะสำหรับใครดูบ้านหลังนี้แล้วชอบนะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ กับหมู่บ้านพัฒนาสิริเดอะไพร์ดค่ะ ถนนเลียบคลอง2อยู่ระหว่างเลียบคลอง2 18 และเลียบคลอง2 20 นะคะ ใกล้ๆกับซาฟารีเวิลด์เลย ถ้าใครกำลังมองหาทำเลนี้นะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 41.7 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกัน หากสนใจนะคะ อยากนัดเยี่ยมชมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ